Everest Wildtrak คันนี้นะคะ ว่าชุดแต่ง 300,000 มีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูค่ะ จูกาอีแมนแซมไซนะคะ วันนี้มาพบกับเนียงหมูกวางชนีขายฟอร์ดแล้วนะคะ วันนี้กวางจะพามาชมเจ้า Everest Wildtrak คันนี้นะคะ ว่าชุดแต่ง 300,000 มีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูค่ะ
มาค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ เป็นตัวกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น King Series นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะโดดเด่นตรงคลิปตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ค่ะ หรือจะเอาเป็นสีดำล้วนก็ได้นะคะ ตัวถัดมานะคะเป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะ เป็นชุดกันชนหน้าของ Victor นะคะ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าจัดเป็นชุดสีดำเงาค่ะ ซึ่งจะมีความโดดเด่นตัดกับตัวสีรถมากเลยค่ะ มาที่ตัวล้อกันค่ะ อันนี้ลูกค้า request เป็นตัวล้อแม็กเวกแท้นะคะ ขอบ 20 ค่ะ รัดด้วยยางโตโยไทย 27555 ค่ะ จัดชุดแม็กยางไปแล้วจะไม่จัดชุดช่วงล่างได้ยังไงใช่ไหมคะ อันนี้ลูกค้าก็จัดเป็นตัวโช้ค Profender ค่ะ เป็นชุดใหญ่เลยนะคะ เปลี่ยนทั้งตัวโช้ค ตัวปีกนก ลูกหมากันโคลง รวมไปถึงสปริงด้านหลังค่ะ มาต่อกันค่ะ อันนี้จะเป็นตัวบันไดไฟฟ้านะคะ ซึ่งที่ลูกค้าติดเพิ่มลูกค้าบอกว่าไม่อยากเกะกะ เราก็จัดให้ได้ค่ะ มาที่ตัวด้านหลังกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายของ Victor นะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งเดียวกับชุดกันชนด้านหน้าค่ะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ อันนี้ลูกค้าจัดลมดำเข้าไปเพิ่มค่ะ เห็นอะไรแวบๆกันไหมคะ ด้านท้ายค่ะ อันนี้ไม่ใช่ท่อหลอกนะคะ ไม่ใช่แค่หุ้มปลายคาร์บอนนะคะ อันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากฟังเสียงท่อเพราะๆกวางจัดให้ค่ะ เป็นท่อ Akrapovic นะคะ คือเดินท่อทางเส้นนะคะ แล้วก็ออกท่อคู่ค่ะ มาต่อกันที่ด้านบนกันบ้างนะคะ แต่ลูกค้าบอกว่าอยากหล่อเพิ่มขึ้น จัดไปค่ะ แรปดำอีกครึ่งคันนะคะ แนวแพนด้าซิ่งไปเลย
ค่ะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ ติดต่อหมูกวางได้ที่ 096-864-8294 นะคะ หรือว่าพบกับกวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์ค่ะ